เพลงนี้มอบไปกับคนที่กำลังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ด้วยแล้วกันนะครับฝันถึงแฟนเก่า
ทำไมเธอต้องร้องเพลงนี้ด้วยอ่ะ
ในฝัน มันช่างดีฮะ
ทำไมต้องร้องเพลงนี้ด้วย
feel มันกำลังมาก็เลยอยากซ้อมเพลงนี้ก่อน
feel อะไร
feel ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ฮะ
คิดถึง
ก็มีบ้างนิดหน่อยทำไมล่ะ
ทำไมมึงพูดอย่างเงี้ย ถ้าคิดถึงมากก็กลับไปคบกันเลยไป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมจ๊าบเป็นช่อง Khotr jab Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งใจนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ออกมาข้างนอกนะครับคือจะออกมาเปิดคลิปนะครับทุกคนก็คือว่าวันนี้นะครับผมจะแกล้งจ๋านะครับทุกคนโดยการที่ร้องเพลงถึงแฟนเก่านะครับทุกคน จ๋าไม่ชอบให้ผมพูดถึงแฟนเก่านะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับแฟนเก่าไม่ได้เลยนะครับทุกคนคือเขาไม่ชอบผมก็เป็นใครก็ไม่ชอบใช่ไหมครับทุกคนเออแต่ผมก็อยากเล่นครับอยากแกล้งครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกคนผมจะแกล้งไง อุ๊ยตัว
อะไร
อันเนี้ย มันขึ้นว่า เมื่อสองสามปีที่แล้วอ่ะ แบบเป็นความทรงจำเก่าของเขากับแฟนเก่าอะตัว
แล้ว
ก็มันขึ้นมาเขาก็เขาไม่รู้ไงเขาว่ามันมันมันขึ้นอย่างนี้ทุกวันปะใช่ไหม
แล้วทำไม
มันขึ้นเขาก็เลยบอกให้ตัวรู้รู้ไงว่ามันขึ้นไง มัน มันมีความหมายไง
มีความหมายมีความหมายไง
อ่ะก็แบบเป็นความหมายแบบเก่าๆเรื่องเก่าๆไงทำให้แบบบางทีก็นึกหวนกลับไปเออนึกถึงอะไรทำนองนี้
บอกทำไมอ่ะ
เปล่า แล้ว แล้วเขาแชร์ได้ไหม
แชร์อะไร
แชร์เนี้ย
แชร์ทำไม
อยากแชร์ไงแชร์เฉยๆไม่มีอะไรหรอกมันก็แบบว่าเออมันมันเป็นความหมายดีๆก็เลยอยากแชร์
เพื่อ อยากบ้า
เอ้า ไม่ ไม่ได้เหรอ
ก็ลองดูดิ อยากแชร์ก็ลองดูสิ
โอเคไม่แชร์ก็ได้เดี๋ยว ขอซ้อมร้องเพลงก่อนนะ ตัวทำแล้วทำไป <coughs> เพลงนี้มอบไปกับคนที่กำลังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ซ้อมซ้อมก่อน <coughs> วัน ในกลางดึกคืนหนึ่งฉันฝันถึงเธอ ภาพเธอ ยังคง ส วยงามยังเคย มันก็ตั้งนานแล้วที่เราไม่เจอ แต่ฉัน ไม่เคยจะลืมเธอสักที ฝันถึงแฟนเก่า
ทำไมเธอต้องร้องเพลงนี้ด้วยอ่ะ
ในฝัน ฉันดีฮะ
ทำไมต้องร้องเพลงนี้ด้วย
ก็ร้องเฉยๆก็ซ้อมไง
ทุกทีเขาเห็นเธอซ้อมอ่ะมันเป็นซ้อมเพลงเร็วพวกแบบที่แบบแนวผับอ่ะแล้วอันเนี้ยคืออะไรทำไมมาซ้อมเพลงช้าไม่เข้าใจ
อ่ะ ก็ feel มันกำลังมาก็เลยอยากซ้อมเพลงนี้ก่อน
feel อะไร
feel ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ฮะ
คิดถึง
เปล่าไม่ได้คิดถึงอะไรตัวอะไรของตัวเนี่ย
คิดถึงแฟนเก่าเหรอ
ไม่ได้คิดถึง
แล้วทำไมร้องทำไม
อ่ะเขาก็บอกตัวแล้วว่าเขาจะซ้อมเพราะว่าเดี๋ยวร้านมันจะเปิด มันก็ต้องซ้อมไง ทำไม ไม่ได้หรอ ก็เขาขนาดเขาขอแชร์ตัวก็ไม่ให้เขาแชร์แล้วพอเขามาร้องเพลงแบบนี้ตัวก็หาว่าเขาคิดถึงแฟนเก่าอีกตัวจะเอาไงกันแน่
ช่างเถอะ
นึกถึงนิดหน่อยอะเป็นไรฮะ
อะไรของเธอเนี่ย
มันก็มีคิดถึงบ้าง
คิดถึงอะไร พูดทำไมเนี่ยพูดเพื่ออะไรวะ ฮะ
ไม่มีอะไรหรอกโอ้โหตกใจเลยนะแล้วเขาแค่ ร้องเพลง
แล้วพูดแบบนี้เขาต้องรู้สึกไงอ่ะเขาต้องรู้สึกดีมั้ง
พูด ก็รู้สึกดีไปสิ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเขาจะซ้อมอีกเพลงแล้วงั้นถ้าถ้าเขาร้องเพลงนี้ไม่ได้ตัวไม่ให้เขาร้องเขาก็ไม่ร้องเพลงนี้แต่เขาเปลี่ยนเพลงร้องโอเค
ก็ดีก็ดี
จบไหม
ก็ดี
โอเคนะ
ก็ดี
แล้วอย่าโวยล่ะ
ก็ดี
วันที่เธอทิ้งฉันไปเมื่อไรก็เหมือนเก่าความเจ็บนั้นยังตามติดตัวเป็นเหมือนเงาก็ไม่รู้ทำไมเมื่อไรจะบรรเทาความเจ็บนี้ ที่อยู่ในหัวใจทำไมยังต้องรักเธออยู่ ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งอะไร
เพลง เธอ เพลงนี้มันเธอไม่เคยร้องเลยนะที่เธอจะไปเล่นร้านเธอไม่เคยจะร้องแบบนี้เลยนะ
เอ้า ก็ตัวแม่เขาร้องเพลงนั้นเขาก็มาร้องเพลงนี้ไง ทำไม
ไหนเธอบอกว่าเธอซ้อมร้องเพลงอันนี้มันไม่มีในแบบในสลิในสคริปต์อะ
ก็เขาอยากร้องอ่ะเลื่อนเจอก็เลยหยิบมาร้องทำไม
ทำไมต้องร้องด้วย
เอ้า มันก็ ก็บอกไปแล้วว่า feel มันมา feel มันมา
ที่มันหมาอะไร
อารมณ์อารมณ์แบบ นึกถึงเรื่องเก่าๆมันก็เลยแบบนึก เลยเพลงนี้มันก็เลยปี๊ดขึ้นมาในหัวก็เลยเปิดมาร้องดู ทำไมอ่ะเป็นอะไร
คิดถึง
ก็มีบ้างนิดหน่อยทำไมล่ะ
ทำไมมึงพูดอย่างเงี้ย ถ้าคิดถึงมากก็กลับไปคบกันเลยไป
เฮ้ยตัว
อะไรอีกอะ
แล้วที่เขาบอกว่าเขาขอแชร์ได้ไหม
แชร์อะไร
แชร์รูปไง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
คิดเอาเฮอะจ้าบโตแล้วอยากแชร์ก็แชร์เฮอะ
เฮ้ย แต่ในรูปนี่ตัวขอขอดูแหวนที่นิ้วหน่อยดิ
ทำไม
ในรูปมันมันเหมือนอะ
เหมือนอะไร
เหมือนแหวนที่นิ้วตัวที่เขาให้อ่ะ
เธอจะบอกว่า
เพราะว่าอะไร
เธอจะบอกว่า
เปล่าไม่ได้อย่างนั้นแต่มันแค่มันเหมือนมันเหมือนเฉย
อ่ะแล้วแล้วแล้วเธอเอาแหวนวงนี้มาจากไหน ที่เธอให้เขามา
ๆก็ซื้อมาไง
ซื้อมาเมื่อไหร่
นานแล้วไม่มีอะไรหรอก อย่าคิดมาก
แล้วเธอให้เขาใส่เนี่ยนะ
อ้าวก็มัน ก็เขาซื้อมาให้ตัวก็ตัวต้องใส่สิ
เธอซื้อให้เขาหรือว่าเธอเอาของแฟนเก่าเธอมาให้เขาใส่
เปล่า อะไรของตัวเนี่ยฮะ
เอาไปเลย
เอาตัวไม่เก็บไว้แล้วเขาอุตส่าห์ซื้อไว้ให้ตัวนะ
แล้วเธอมาพูดอย่างนี้ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ เอาใส่ไว้
ไม่
งั้นร้องเพลงต่อแล้วกัน จบ มัน รักเธออยู่ ยังคิดถึงเธออยู่ ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉันที่มันไม่เปลี่ยนไป
ทำไมเมื่อไหร่จะหยุดร้องเนี่ยร้องทำไมอ่ะ
เพลงนี้มอบไปกับคนที่กำลังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับทุกคน โอเคครับทุกคนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซัพสไครบ์ กับช่อง KHOTRJAB Channel ด้วยแล้วกันนะครับผม
ไม่เขายังไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะ
ถ่ายคลิปเนี่ยก็ดูนี่เขาซ่อนกล้องไว้เนี่ยไม่เห็นหรือไงล่ะ
เขารู้ว่าเธออะตั้งตั้งกล้องแบบเนี้ย เพื่อแบบกลบเกลื่อนว่าแบบเออเธอคิดถึง
ไม่ได้คิดถึง
แล้วเห็นนี้เสร็จปุ๊บเธอก็แบบมาบอกมาบอกว่าเออเฉลยว่าแบบเออเขาแกล้งเล่นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่เขารู้ว่าเธออะ
อ่ะเดี๋ยวตัวออกไปเดี๋ยวเสร็จปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวตัวดูหัวคลิปนะว่าเขาเปิดว่าอะไรโอเคปะ
คิดถึง
เรียนรู้กัน
ไม่ต้องอ่ะเขารู้
อะไร
เขารู้ ก็เขารู้ไงว่าเธอบอกว่าเธอแอบถ่ายเธอบอกว่าเธอถ่ายคลิปใช่ไหม
ก็ถ่ายคลิปไงเขาไม่ได้จะนั้นแต่เขาเออก็ถ่ายคลิปเขาแกล้งตัวไง
แล้วแหวนนะ
เห็นนะมันเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาทั้งนั้นแหละอันนี้ก็แต่งขึ้นมาเนี่ยมันมีที่ไหนแล้วดูไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีที่ไหนเราโอ้ แม่ ทำเป็นซีเรียสไปได้
เอาทำไมเองพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเขาพูดถึงมากเลยรู้สึกไง
ไม่ ไม่มีอะไรครับที่รักมันไม่ใช่เรื่องจริงเขาเป็นคนแต่งขึ้นมาเขาโกหก ไม่ต้องงอแงโอเคอย่างงอแงนะคะ รู้อ่ะ แกล้งเล่นค่ะแกล้งเล่นแกล้งเล่นมานี่มานี่มานี่
โอ้
มานี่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 มาก่อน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 
ย
โอ้ไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วโอเคขอโทษ โอเคนะ ทำไมยังต้องยังต้องยังต้อง
หยุดปะ
เธออยู่ยังโอ้ยจะโอ้ย ขอโทษครับ โอเคครับทุกคนนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวไปง้อแฟนก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย